สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อากาศร้อนครับวันนี้ผมทำคลิปตอน เที่ยงเลย พอดีผมมาเติมน้ำด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ย วันนี้ผมจะมาทำคลิปเรื่อง ผักสลัดรากเน่า รากเหลืองในช่วงฤดูฝน เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนแล้วอย่างเหมือนด้านบนหัวผมเนี่ยซึ่งผมยังไม่ใช้เพราะว่าบ้านผมลมแรงเหมือนที่ผมบอกกับทุกๆคลิปนั่นแหละ ถ้าใส่ได้ใส่ไปเลยครับผักจะสวยกว่าผมมากเลย ในส่วนตรงนี้ แล้วทีนี้ถ้าใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนแล้วเนี่ย ทำไม รากผักของเรายังเหลืองยังดำ ก็มีนะครับ อันนี้ผมจะขอพูดในเรื่องของผักช่วงอายุ 30 วันบวกๆนะ เพราะว่าการทำผักสลัดมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาก ในส่วนตรงนี้เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามันจะเป็น ฤดูร้อน ซึ่งฤดูร้อนกับฤดูฝนเนี่ยการดูแลผักสลัดก็จะแตกต่างกันออกไป ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็คือว่าผักมันไม่ใช่ผักท้องถิ่นแล้วเนาะเวลาเรานำมาปลูก เราก็ต้องปรับสภาพแวดล้อม ปรับอะไรต่างๆ เพื่อให้ผักเนี่ยอยู่ได้ อยู่รอด และเราจะได้มีผักขายตลอดในส่วนตรงนี้ ก็ไม่ได้ยากเลยครับสำหรับ ผักเพื่อนๆที่สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาก็เหมือนที่ผมบอกครับ ผมทิ้งเบอร์โทรหลังคลิปไว้ทุกครั้งก็ add ไลน์มาทักมาคุยได้ครับ ในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องเลยแล้วกันครับ ว่าผักสลัดรากเน่าในช่วงนี้ มันเป็นเพราะอะไรและแก้ไขยังไง มาดูครับ วันนี้ผมมาเติมน้ำเติมทิ้งไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปดูว่า รากที่เหลืองเนี่ย มันเหลืองเพราะอะไร ยังไง ในส่วนตรงนี้ ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย สืบเนื่องจากเดือนที่แล้วเป็นฤดูร้อน สำหรับเพื่อนๆที่ใช้พลาสติกคลุมแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ย ผักยังเฉายังตายรากยังเน่า รากเริ่มเหลือง ต้นอายุ 30 วันขึ้น สาเหตุ ผมตีว่าเป็น 2-3 สาเหตุแล้วกัน อย่างแรกเลยคือ เดือนที่แล้วหน้าร้อนที่เราทำกันเนาะทำผักกันเนี่ย เราจะมีการเติมน้ำเพราะว่าผักสลัดกินน้ำเยอะมาก บางทีเติมถึง 2-3 ครั้งก็มีอย่างของผมก็มี แต่ช่วงนี้เนี่ยเดือนกรกฎาเนี่ยของผมไม่จำเป็นต้องเติมน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเลยเพราะว่าผักจะกินน้ำอยู่ในระดับปกติอยู่แล้ว ผักตัวนี้อายุไม่ถึงหรอกครับ คือตัวที่ปลูกฝั่งนู้นก็ยังไม่ถึง ตัวที่ปลูก 30 วันมันอยู่ทางนู้นเลย ซึ่งมันร้อนครับเพื่อนๆ แล้วผมยังไม่ตัดหญ้ามันรกแบบนี้เลย ผมก็เลยไม่พาไป มาดูตัวอย่างตรงนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็เข้าใจได้อยู่หรอกครับ อย่างแรกเลยคือเพื่อนๆอาจจะมีการเติมน้ำเนื่องจากเห็นว่าผักกินน้ำเยอะ น้ำลดเติมไม่ต้องไปเติมครับ จะเติมน้ำในช่วงฤดูนี้ก็ต่อเมื่อน้ำมันลดเลยครึ่งลังไปแล้ว คือมันน้อยกว่าครึ่งลังอะครับ เราค่อยเติม แล้วถ้าเติมก็คือให้มีช่องว่างสัก 2 นิ้วด้านบน ช่องว่างที่ผมหมายถึงคือตรงนี้นะครับ นี่ระหว่างขอบมาหาน้ำเนี่ยสัก 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งเลยก็ได้ ในส่วนตรงนี้ไปปรับใช้เอา ไม่ยากครับดูรากของผม นี่อย่างที่หนึ่งนะครับ คือเราอาจจะเติมน้ำหรือเพื่อนๆคนใดที่ยังไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือน ฝนตกลงมา เพื่อนๆอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร ต้นไซส์นี้หรือต้นใหญ่กว่านี้ อีก2วันค่อยตักแล้วกัน ความคิดแบบนั้นแหละครับ มันทำให้ผม เจ็บช้ำมาหลายรอบแล้ว <laughs> อย่าขี้เกียจครับ ถ้าเราไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือน ตักน้ำออก ต้องตักออกครับ อันนี้คือเพื่อนๆอาจจะเติมน้ำเนาะครับ เพื่อนๆคนใดไม่เติมน้ำอ้าวหนูก็เป็นเนี่ยพี่ไม่ได้เติมน้ำเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเป็นฝ้าครับ เป็นฝ้าเพราะอะไร ไม่ต้องไปอยากรู้สาเหตุมันหรอกครับ ถ้าเปิดไปแล้วเป็นฝ้าเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดค่าน้ำหรือวัดค่าปุ๋ยอะไรเลยนะ <coughs> คือถ้าน้ำเป็นฝ้าเนี่ย อย่างของผมเนี่ยจะเป็นฝ้า ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกับน้ำประปา เพราะว่าน้ำประปาที่บ้านผมเนี่ย ผมอยู่บ้านนอกนะผมอยู่บุรีรัมย์ ผมขออนุญาตพูดแบบตรงๆเลยนะ แบบไม่อ้อมค้อมแบบไม่โลกสวยเลย คืออารมณ์ที่เขาอยากจะใส่คลอรีนเยอะเขาก็ใส่เยอะเลย อารมณ์ที่เขาไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่นะ อย่างเงี้ยครับ ดังนั้นฝ้าเวลาที่เกิดขึ้นคือถ้าคลอรีนเยอะ ฝ้าก็จะมี อันนี้ในส่วนของน้ำประปานะ หรือบางทีก็ไม่มีเลย เพราะว่า อารมณ์เขาอยากไม่เติมคลอรีนนะครับ มันเป็นอย่างนั้น คือถ้ามันมีฝ้าเราต้องกังวลไหม ไม่ต้องครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปใส่ใจมันเลย ปล่อยทิ้งได้ไหม ได้ครับ ผักเราก็จะรากเหลืองรากเน่า เอาทำไงล่ะคะ ก็ใช้ฟองน้ำปาดออก ใช้ฟองน้ำปาดเลยครับ ถ้าตักเอาได้ไหม ตักได้ครับ มันไม่ผิดหรอก แต่ว่าเวลาเราตักเนี่ย ฝ้ามันจะแตก พอฝ้ามันแตกตัว มันตักหมดไหมครับ มันก็เหลือเราต้องมาตักซ้ำ แต่ถ้าเราใช้ฟองน้ำปาดออกเลยเนี่ย จบครับ เพื่อนๆคนใดอยากรู้ว่าปาดยังไง ผมทำคลิปไว้อยู่ครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้ถือฟองน้ำมา ปาดไม่ยากครับ ใช้ฟองน้ำปาดออกเลย แล้วก็ไปบิดออก แล้วก็มาปาดรังต่อไป แค่นั้นนะครับ ปัญหารากเหลืองอะไรเนี่ยก็จะหมดไป หลักๆที่ผมเจอแค่นี้ฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มีการวัดค่าน้ำไม่ได้มีการ วัดค่าปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น น้ำผมก็นู่น น้ำนี่เลยขุ่นคลัก นี่ฮะ ก็ใช้ประสบการณ์ล้วนๆครับ ตรงนี้ เพราะว่า ผมจะไม่ค่อยอิงทฤษฎี เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะทฤษฎีจ๋ามาก ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ต้องเท่านั้น ต้องเท่านี้ มันเขียนไว้อย่างนั้น มันเขียนไว้อย่างนี้ สุดท้ายมันเหมือนการขี่จักรยานนี่แหละครับ เขาก็จะบอกว่าเอามือจับแฮนด์แล้วเอาเท้าถีบที่ปั่นมันก็วิ่งไป แต่ผมถามว่าถ้าเราขี่เป็นแล้วเนี่ย บางทีเราปล่อยมือได้ไหม ยกล้อยังได้เลย ก็เหมือนกันครับ ทุกอย่างมันพลิกแพลงได้ ถ้าเราเข้าใจและปรับตัวเรียนรู้ ตรงนี้เปิดใจยอมรับหน่อยนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยถอยมา1ก้าวเพื่อที่จะมองมุมให้มันกว้างขึ้น แค่นั้นครับ ผมอยากให้เพื่อนเปิดใจ ถ้าทำผัก ผมยังทำแบบบ้านนอกเลยเนี่ย ยังมีขายทุกวัน วันละเท่าไหร่ ช่วงนี้อากาศร้อนผักโตช้าจะเฉลี่ยวันละ 15 โลครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวผักโตเร็ว 25 โลบวกๆครับ ในส่วนตรงนี้เฉพาะผักสลัดนะ ต้นอ่อนทานตะวันต่างหาก ผมยังทำได้เลย ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมเติมน้ำด้วยแล้วก็มาบอก ประสบการณ์เกี่ยวกับ ผักสลัดรากเหลือง รากเน่าในช่วงฤดูฝน ที่ใช้พลาสติกคลุมแล้ว ฝนไม่ตกใส่ก็เจอ สาเหตุก็มีประมาณนี้ หรือ เพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเปิดเหมือนผม สาเหตุก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยากไม่ได้มีนอกเหนือไปกว่านี้เยอะมากหรอกครับ หรือว่าเพื่อนๆคนใดเจอ เคสที่มันแปลกแตกต่างออกไป ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านหลังทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัด เพื่อเป็นช่องว่างให้เพื่อนๆได้แอดไลน์เข้ามาถามมาคุยมาปรึกษาได้ ผมไม่คิดตังค์หรอกครับ เพราะสมัยก่อนตอนที่ผมทำเนี่ย ผมทำตอนปี 6061 เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะไปถามใครหรอกครับ สมัยนั้นมันไม่ได้เปิดกว้างเหมือนสมัยนี้ ผมเลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งผมทำได้ ผมก็จะบอกสิ่งเหล่านี้กับคนที่เขาอยากรู้ เอาไปทดลองใช้จากประสบการณ์ของผม ซึ่งจะอิงทฤษฎีไม่อิงทฤษฎีตรงนี้ก็แล้วแต่ครับ ผมจะคิดเสมอว่าทำยังไงให้ผมมีผักขาย และผักผม ต้องมีขายให้ลูกค้าผมตลอดทั้งปีแค่นี้ครับ ก็เลยมานำเสนอแนวความคิดวิธีการตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เริ่มพูดมากแล้วลิ้นพันกันแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ